ครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับหมวกกันน็อก Real Helmet นะครับ ตัวนี้จะเป็นโมเดลรุ่น Harrier นะครับผมจะมาในกราฟิกลายไวรัส Black Red นะครับ จะเป็นสีเงาทั้งใบนะครับสำหรับลายนี้ สำหรับสเปคหมวกนะครับ ตัวกระจกหน้าหรือว่าตัวชิลหน้าเนี่ยมันจะเป็นตัวอิริเดียม จะเป็นสีอิริเดียมเลยแกะให้ดู นี่สีจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะออกเป็นปลาหลอดทอง นี่นะครับ ความทึบก็จะประมาณนี้ สำหรับรุ่นนี้นะครับผมจะเป็นตัวที่เป็นแว่นชั้นเดียวก็คือมีชิลนอกเนาะแต่ว่าจะไม่มีแว่นดำด้านในเห็นไหมครับ ตัวนี้จะไม่มีแว่นดำนะจะเป็นแค่ชิลอย่างเดียว เรามาดูช่องลมด้านบนนะครับผมช่องลมด้านบนจะให้มาอยู่2จุดด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ สามารถเลื่อนเปิดปิดได้ นี่นะครับเลื่อนเปิดปิดได้ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันครับเช่นกัน เลื่อนเปิดปิดได้ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ช่องลมก็มีมาให้เหมือนกัน ด้านหลังในส่วนนี้จะเป็นพลาสติกก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นพลาสติกเฉยๆเป็นพลาสติกสีด้านสีดำด้าน แล้วข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับพลาสติกดำด้านเหมือนกันก็ไม่มีอะไรนะ ตัวนี้มาตรฐานจะเป็นมาตรฐานมอก.นะครับ แล้วก็มี ECE มาตรฐาน ECE ส่วนน้ำหนักที่เคลมมาจะอยู่ที่ประมาณ 1,450 กรัมนะครับ เดี๋ยวให้ดูใต้หมวกนะครับ สำหรับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับสายรัดคางที่เป็นแบบกิ๊ฟล็อก เป็นตัวนี้เลย แล้วก็ตัวนวมด้านในสามารถถอดซักได้3ชิ้น แก้มซ้ายแก้มขวาแล้วก็ตรงกลาง แล้วก็จะมีแถบสะท้อนแสงเวลาขับขี่ตอนกลางคืนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นกันลมใต้คางก็มีมาให้ สำหรับรุ่นนี้จะไม่มีช่องเว้าสำหรับติดตั้งบลูทูธนะครับ จะไม่มีนะ ไม่มีช่องเว้านะครับรุ่นนี้ อันนี้เป็นคู่มือนะครับ แต่ให้ดูลายชัดๆกันอีกทีหนึ่ง สีนี้จะเป็นย้ำนะครับผมจะเป็นไวรัส Black Red นะครับ เป็นโมเดลรุ่น Harrier เป็นสีเงาทั้งใบนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ด้านหน้าหมวกนะครับ นี่เป็นด้านหลังหมวก แล้วก็ด้านบนครับ ลายก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ